หากคุณโดนจับกุมตัวไปกักขังในโรงพยาบาลจิตและแปรเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนบ้าชีวิตที่มีอยู่ต้องบัดซบต่อไปแต่ถ้ายังรอดก็ต้องตามล้างแค้นสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Trap กับดักนรกหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้ง fanpage Facebook และ Instagram เปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งในวันธรรมดาธรรมดาที่แสนสดใสเธอเดินก้าวย่างไปทำงานแต่ทว่าจู่ๆก็โดนชายฉกรรจ์ลักพาตัวไปนำไปสู่ห้องขังที่แสนมืดมิดตัดภาพมาที่อีกบุคคลหนึ่งโปรดิวเซอร์รายการดังที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีโปรดิวเซอร์ยุงเขาทำรายการทีวีออนไลน์ซึ่งตามติดชีวิตคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจับคนร้ายมาคุมขังทรมานและข่มขู่เพื่อให้สารภาพความจริงรายการของเขาเรตติ้งพุ่งกระฉูดแถมยังทำให้คนร้ายคดีอุกฉกรรจ์หลายๆรายยอมสารภาพในความผิดที่ตนได้ทำสำหรับเขาแล้วการทำรายการมันก็แค่ผลพลอยได้สิ่งที่เขาอยากได้จริงๆคือทวงความยุติธรรมให้กับสังคมถึงแม้จะมีการขู่เข็นเขาก็ไม่เคยทำร้ายผู้ต้องหาโปรดิวเซอร์ยุงแค่ต้องการสืบหาความจริงกับคดีร้ายๆที่เกิดขึ้นเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวถึงรายการจะเด็ดแต่เขาก็ทำให้สปอนเซอร์รายใหญ่ไม่พอใจโปรดิวเซอร์ยุงจึงต้องถูกพักงานยาวต้องออกจากแกรมโมไปชั่วคราวถึงแม้ต้นสังกัดจะพักงานเขายุงก็ยังมีความทะเยอทะยานเลยกลับไปหางานทำที่บ้านเกิดแถมยังชักชวนลูกน้องมือดีคนสนิทคุณจางไปด้วยเพื่อถ่ายทำรายการเลือก location เป็นบ้านร้างที่ไร้ซึ่งผู้คนยุงกำลังซักซ้อมในการถ่ายทำรายการแต่ทว่าในบ้านหลังนั้นเขากลับเจอกับชายผู้หนึ่งที่เต็มไปด้วยบาดแผลร่างกายอ่อนแรงเขาเลยนำพาชายผู้นั้นไปที่โรงพยาบาลคุณจางก็รับมือกับตำรวจที่มาสอบสวนคดีส่วนยุงก็ไปพบปะพูดคุยกับชายคนนั้นถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ชายผู้นั้นไม่มีเรี่ยวแรงมากพอที่จะตอบคำถามได้รู้แค่ว่ามีรอยสักรูปปีกที่ท่อนแขนยุงหลังจากที่ไม่ได้อะไรก็มาเจอกับตำรวจแต่ทว่ากลับเป็นเขาดีนั่นคืออานานเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเขาที่เคยร่ำเรียนด้วยกันยุงเลยฝากฝังให้เขาช่วยสืบประวัติว่าชายผู้นี้คือใครหลังจากนั้นยุงและจางก็ได้กลับมายังออฟฟิศและก็ได้เจอเข้ากับจดหมายที่เข้ามาอยู่ในกล่องอุปกรณ์ถ่ายทำยังไงก็ไม่รู้ซึ่งหน้าซองมันจะหน้าถึงโปรดิวเซอร์ยุงยุงก็เปิดดูว่าในนี้มีอะไรในนั้นมีสมุดจดบันทึกที่เล่าเหตุการณ์ว่าตนถูกคุมขังในสถานที่ที่แปลกประหลาดล้อมรอบไปด้วยคนบ้าที่นี่คือโลกมนุษย์แต่ไม่ต่างอะไรกับนรกทุกคนต่างทุกข์ทนทรมานจากยาที่ถูกป้อนและตรงหน้าสุดท้ายมีลงชื่อผู้เป็นเจ้าของอูลั่วซิงยุงก็ได้แต่งงว่าจดหมายนี้มาอยู่ในกล่องอุปกรณ์ได้ไง ทั้งที่ที่กล่องมันก็อยู่บนรถมาโดยตลอดและเมื่อเปิดไปดูอีกหน้าหนึ่งก็ได้เจอกับรูปปีกนกเขาเลยนึกถึงชายปริศนาที่มีรอยสักรูปแบบเดียวกันแต่เมื่อไปหาที่โรงพยาบาลชายผู้นั้นกลับหายไปแล้วถามหมอหมอก็ไม่รู้งานนี้ต้องมีปริศนาเงื่อนงำอะไรบางอย่างแน่ยุ่งเลยขอความร่วมมือจากอานานเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่เป็นตำรวจว่าช่วยสืบหาให้หน่อยว่าอู่ลั่วสิงคือใครและก็ได้ข่าวคราวว่าอู่ลั่วสิงตอนนี้เธออยู่บ้านพักคนชราหนึ่งปีก่อนเธอผ่านเหตุการณ์ไฟไหม้ณศูนย์ฟื้นฟูริมน้ำเธอบอกกับทางตำรวจว่าเธอถูกคุมขังอยู่ในนั้นมาโดยตลอดวันที่เกิดไฟไหม้ผู้ป่วยทุกคนเสียชีวิตเหลือรอดแค่เธอคนเดียวเท่านั้นแต่เมื่อทางเราตรวจสอบเอกสารของศูนย์ฟื้นฟูก็ไม่มีชื่อเธออยู่เลยแม่ของเธอก็มาช่วยเป็นพยานไม่ได้เนื่องจากเสียไปเพราะโรคหัวใจก่อนที่เกิดคดีไฟไหม้ไม่นานยุงอยากเจอกับอูเสี่ยวชิงมากเลยขอให้อานานช่วยประสานให้หน่อยอานานก็ตอบว่าได้และไม่นานทั้งคู่ก็ได้เจอกันยุงเข้าไปคุยกับเธอแต่สาวผู้นี้กลับไม่ตอบอะไรเลยสภาพเหม่อลอยอย่างกับคนเสียสติยุงทำได้แค่ทิ้งนามบัตรเอาไว้เผื่อว่าเธอจะติดต่อมาหลังจากนั้นเขาก็มาหาข้อมูลต่อที่ออฟฟิศจางที่หายไปนานก็กลับมาพร้อมข้อมูลประวัติของอู้เสี่ยวชิงทำให้รู้ว่าเธอเป็นลูกคนเดียวของอู้มาลีเธอเรียนที่ต่างประเทศมาโดยตลอดพ่อของเธอเสียชีวิตสองเดือนหลังจากที่เธอกลับมาหลังจากนั้นยุงก็ได้ไปหาเธออีกครั้งและแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเขาคือใครเขาชื่นชมผลงานการวาดรูปของเธอมันเป็นรูปที่ดีแฝงไปด้วยนามธรรมที่ลึกล้ำแต่การชื่นชมผลงานไม่ทำให้สาวผู้นี้ปริปากยุงเลยถามว่าสมุดเล่มนี้มันเขียนอะไรทำไมมีคนตายเธอลงมือฆ่าใครไหนบอกมาสิและสุดท้ายอู้เสี่ยวชิงก็ยอมบอกว่าในวันหนึ่งที่เธอกำลังจะไปทำงานก็ถูกลักพาตัวโดยบุคคลปริศนาพาเธอไปยังโรงพยาบาลบ้าและไปเจอกับผู้อำนวยการที่นั่นซึ่งมีนามว่าทีแบ็กทีแบ็กหาว่าเธอป่วยและจะทำการรักษาให้อยู่ที่นี่มันสุขสบายมีอาหารให้กินจนแข็งแรงและไม่นานเธอจะหายดีแต่สำหรับเธอมันไม่ต่างอะไรกับนรกถูกคุมขังยัดยาอยู่ประจำผู้คุมแต่ละคนก็เกรี้ยวกราดมีแค่คนเดียวคือนายศักดิ์ที่ยอมพูดคุยกับเธอเธอขอร้องให้นายศักดิ์ช่วยเหลือและเขียนรายละเอียดในชีวิตเธอลงไปในกระดาษแต่นายศักดิ์กลับแย่งปากกามาบอกว่าที่นี่ผู้ป่วยห้ามมีของมีคมมิฉะนั้นจะใช้เป็นอาวุธได้และผู้คุมคนอื่นก็ได้โผล่หน้าเข้ามาหาว่านายศักดิ์กระจอกแค่ป้อนยายังไม่ได้เดี๋ยวจะสาธิตวิธีป้อนให้ผู้คุมคนนั้นยัดยาเข้าไปในปากของอู้เสี่ยวชิงโดยไม่สนใจความเป็นมนุษย์กระทำกับเธอเยี่ยงสัตว์ต้องทนทุกข์อยู่กับคนบ้ามากมายที่ไร้ซึ่งสติแต่มีสาวผู้หนึ่งที่เป็นคนบ้าเหมือนกันกลับมาทักทายเธอสวัสดีพี่สาวพี่สาวป่วยเหมือนกันหรอเธอก็ตอบว่าไม่ได้ป่วยลูลูก็บอกว่าเธอก็ไม่ป่วยเหมือนกันสามีให้ฉันมาอยู่ที่นี่เพราะฉันมีลูกให้เขาไม่ได้และเขาก็ไปมีลูกกับผู้หญิงอื่นพี่สาวอยากออกจากที่นี่ไหมฉันมีทางออกนะ เราต้องอาศัยความช่วยเหลือจากปีศาจซึ่งปีศาจที่ว่าก็คือไส้เดือนเมื่อวานฉันจับไส้เดือนได้เยอะเลยเอามันผสมกับไอติมกินอร่อยมากฉันชอบกินเยอะๆแต่กินมากๆจะทำให้น้องสาวของฉันอุดตันฉันเลยต้องมารักษาตัวที่นี่ทีแรกที่ได้ฟังเรื่องราวของลูลูอู้เสี่ยวชิงก็ดีใจคิดว่าจะมีคนช่วยเหลือแต่คำพูดของคนบ้าจะเชื่อถือได้อย่างไรเธอก็ต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไปด้วยความหวังในใจที่น้อยนิดตัดภาพมาที่โปรดิวเซอร์ยุงเขาได้หาข้อมูลจนรู้ว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้าที่นั่นมีนามว่าทีแบ็กแถมยังเป็นเพื่อนร่วมชั้นเดียวกับพ่อเลี้ยงของอู้เสี่ยวชิงอู้เสี่ยวชิงถูกลักพาตัวกลางวันแสกๆเป็นไปได้ว่าพ่อเลี้ยงจะเป็นคนจัดการทุกอย่างเพื่อลากให้เธอไปอยู่ที่นั่นในวันต่อมาเป็นอีกครั้งที่ยุงไปฟังเรื่องราวของอู้เสี่ยวชิงเธอก็ได้เล่าต่อว่าวันหนึ่งระหว่างที่เธอนอนอยู่ห้องขังมีมือปริศนาพุ่งมาจากข้างห้องเขาผู้นั้นคือใครเธอไม่รู้แต่การกระทำของมือปริศนามันช่างน่ากลัวมากและในค่ำคืนนั้นเธอก็ได้รับรู้อีกอย่างลูลูมีอิสระในโรงพยาบาลแห่งนี้เธอสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้ในยามวิกาลห้องของเธอไม่ได้ถูกล็อกเอาไว้ลูลูมาทักทายเธอชี้มาที่เธอและร้องฮัมเพลงอย่างสนุกสนานก่อนที่ลูลูจะจากไปตรงดิ่งไปที่ห้องของผู้อำนวยการจุดเทียนเพื่อสร้างบรรยากาศและขอให้ผู้อำนวยการรักษาเธอให้หน่อยเนื่องจากเจ้าหมีน้อยมันอุดตันผู้อำนวยการจึงทำการรักษาให้เธอในทุกค่ำคืนและนี่เป็นเหตุผลที่ห้องของลูลูไม่ได้ถูกล็อกปิดตายเรื่องราวยังไม่จบแต่หมดเวลาเยี่ยมซะก่อนยุงที่ทำอะไรไม่ได้เลยขอข้อมูลผู้ป่วยในโรงพยาบาลนั้นหน่อยและไปตามดูที่บ้านว่าคนในรายชื่อยังอยู่ดีไหมแต่ทว่ามาไปถึงบ้านหลังหนึ่งภรรยากลับบอกว่าสามีเธอหายตัวไปในวันที่สิบสี่มิถุนายนสองปีที่แล้วซึ่งมันก็ตรงกับวันเดียวที่ชายผู้นั้นเข้ารักษาตัวแสดงว่าโรงพยาบาลบ้านนั่นจับคนไปจริงๆในวันต่อมายุงก็ได้ไปเยี่ยมอู้เสี่ยวชิงอีกครั้งเพื่อฟังเรื่องราวการใช้ชีวิตของเธอในโรงพยาบาลบ้าทุกวันเธอโดนบังคับกินยาและอาหารขอความช่วยเหลือจากนายศักดิ์ว่าขอยืมโทรศัพท์หน่อยนายศักดิ์ก็ไม่ให้เธอเลยนึกคำที่ลูลูบอกว่ามีแค่ปีศาจเท่านั้นที่จะช่วยหนีออกไปจากที่นี่เธอเลยถามกับชายข้างห้องว่าในนี้มีปีศาจไหมชายผู้นั้นก็ตอบว่าถ้าอยากรู้พรุ่งนี้เช้าไปเจอฉันที่ห้องน้ำและเมื่อถึงเวลานัดเธอก็ไปรอเขาที่ห้องน้ำมันปรากฏมาด้วยอาการหื่นมาดอมดมตัวเธอเธอก็ถามว่าพอมีทางออกไหมมันก็ตอบว่ามีอยู่ที่ห้องผู้อำนวยการแต่ต้องมีรหัสในการเข้าไปเธอก็ถามกับมันว่ารหัสคืออะไรมันก็ตอบว่าเจ็ด เจ็ด เจ็ดและเจ็ดทันทีที่เธอรู้รหัสก็จัดการชายคนนั้นด้วยการกัดหูไม่ยอมเปลืองตัวอีกต่อไป และรีบหนีไปทันทีทีแบ็กและผู้คุมที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของชายผู้นั้นก็ตามมาดูแลเปิดโอกาสให้เธอไปที่ห้องของผู้อำนวยการอย่างง่ายดายเธอกดรหัสเพื่อเปิดประตูไปที่บันไดแต่ทว่าเมื่อถึงหน้าห้องยังมีประตูอีกบานเลยใช้รหัสเดิมแต่ทว่าประตูก็ไม่ได้เปิดออกในช่วงวิกฤตคับขันลูลูก็โผล่มาเธอก็ถามกับลูลูว่ารู้รหัสไหมบอกรหัสฉันมาฉันรู้ว่าเธอมาที่นี่ทุกคืนบอกฉันมาหน่อยลูลูก็ตอบว่าเจ้าตุ๊กตาผ้าตาสีดำๆผมยาวๆร้องอยู่อย่างนั้นวนไปวนมาแต่นิ้วของลูลูขยับเป็น pattern เดียวกันรูปแบบเดียวกันซ้ำไปซ้ำมาเธอเลยเดาว่านั่นอาจจะเป็นรหัสเมื่อไปกดที่ประตูประตูก็เปิดออกเธอเข้าไปสำรวจห้องผู้อำนวยการเพื่อหาช่องทางในการหลบหนีแต่ทว่ามันกลับไม่มีเลยขนาดหน้าต่างยังเป็นกระจกที่แข็งแรงเธอไม่สามารถพังทลายลงได้เวลาของเธอเหลือน้อยเต็มทีเพราะว่าตอนนี้ผู้คุมรู้แล้วว่าเธอหายตัวไปแต่ก่อนที่ผู้อำนวยการจะมาถึงเธอได้เห็นท่อใบใหญ่ที่สามารถเปิดเข้าไปได้เธอเลยไปหลบซ่อนในนั้นและผู้อำนวยการก็เข้าห้องมาอย่างใจเย็นโดยที่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนอยู่ในนี้อีกคนแต่ทว่ากลับเป็นอู้เสี่ยวชิงเองที่เกาะผนังอยู่ในท่ออย่างทุรักทุเลจนเกิดเสียงดังทำให้ทีแบ็กเปิดมาเห็นเธอเธอเลยตัดสินใจปล่อยตัวเองร่วงลงไปตามแรงโน้มถ่วงทีแบ็กสั่งให้ทุกคนตามล่าเธออู้เสี่ยวชิงบาดเจ็บมากจากการตกมันจากที่สูงเธอได้แต่คลืบคลานอยู่ในท่อโดยที่ไม่รู้ทิศทางแต่ทว่ายังมีโชคดีที่เธอหาทางออกเจอมาโผล่ที่ริมแม่น้ำพอดีแต่ความโชคดีก็ยังมีความซวยอยู่เนื่องจากลูกน้องของทีแบ็กได้มาเจอตัวเธอเข้าเธอรีบวิ่งหนีด้วยร่างกายที่บาดเจ็บและก็ได้เจอกับรถตำรวจเธอรีบขอความช่วยเหลือจากตำรวจสาวทั้งสองคนแต่สุดท้ายตำรวจก็พาเธอมาส่งที่เดิมเพราะคิดว่าเธอเป็นคนบ้าที่หลบหนีและหลังจากนั้นทำให้เธอได้รับรู้ความจริงอีกหนึ่งอย่างที่นี่เป็นโรงพยาบาลบ้าที่ลักพาตัวคนเพื่อเอาอวัยวะไปขายและอีกไม่นานเธอคงมีชะตากรรมที่ไม่ต่างกันตัดกลับมายังปัจจุบันยุงได้ถามกับเธอว่าเขาคือปีศาจในสมุดที่เธอเขียนหมายถึงใครหมายถึงพ่อเธอใช่ไหมอูเสี่ยวชิงก็บอกว่าเธอเสียพ่อตั้งแต่เด็กแล้วยุงก็ตอบว่าไม่ใช่คนนั้นเขาหมายถึงพ่อเลี้ยงของเธอแต่ทว่าอู้เสี่ยวชิงกลับจำไม่ได้ว่าเธอมีพ่อเลี้ยงเธอพยายามนึกคิดแต่ก็เกิดอาการปวดหัวสุดท้ายเธอก็ได้สลบแน่นิ่งไปเมื่อไปปรึกษาหมอหมอก็บอกอาการแบบนี้อาจจะเป็นการกระทบกระเทือนทางจิตใจทำให้ลบความทรงจำที่เจ็บปวดการตอกย้ำเธอเรื่องที่เธอไม่อยากจำก็จะทำให้อาการเธอแย่ลงนานทำให้ยุงตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเธอและไปหา ซี อี โอ ของแกรมโมเพื่อบอกว่าจะถ่ายทำรายการอีกครั้งเขามีเคสที่น่าสนใจ นามว่าอู้เสี่ยวชิงเธอถูกลักพาตัวไปเพื่อคุมขังในโรงพยาบาลบ้าด้วยฝีมือของพ่อเลี้ยงเธอเองเพื่อแย่งชิงมรดกจากภรรยาเนื่องจากก่อนตายภรรยาได้เขียนพินัยกรรมเพื่อมอบหุ้นให้กับอู้เสี่ยวชิงไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาสามารถกำจัดลูกเลี้ยงได้ก็จะได้มรดกในส่วนนั้นไปครอบครองโดยใช้เพื่อนเก่าอย่างทีแบ็กที่เป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลเป็นเครื่องมือเรามาตีแผ่ความจริงเปิดเผยสัจธรรมบนโลกนี้กันเถอะและดูเหมือนว่า ซี อี โอ จะชอบแนวคิดของเขายุงดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานที่รักอีกครั้งแต่ทว่าก็ดีใจไม่นานข่าวร้ายก็ได้มาถึงเนื่องจากอานานเพื่อนที่เป็นตำรวจโทรมาแจ้งว่าอู้เสี่ยวชิงไม่อยากจะพบเขาแล้วและไม่อนุญาตให้มาเยี่ยมทำให้ยุงกลับต้องมาเครียดอีกครั้งได้ไฟเขียวทำรายการแต่ตัวละครสำคัญกลับไม่ให้ความร่วมมือในเทปแรกยุงได้ได้เกริ่นนำและเล่าเรื่องราวที่เขาประสบพบเจอว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและนำบทสัมภาษณ์ของนายศักดิ์ที่พักฟื้นตัวณโรงพยาบาลมา on air เท่านั้นซึ่งรายการที่แพร่กระจายออกไปอู้เสี่ยวชิงก็ได้ดูด้วยแต่ทว่า ซี อี โอ กลับไม่พอใจเนื่องจากยุงสัญญาเลยว่าจะพาเธอมาสัมภาษณ์ถ้าเทปหน้าพาเธอกลับมาไม่ได้ยุงจะโดนไล่ออกแต่ถึงแม้ ซี อี โอ จะบอกอย่างนั้นชาวเน็ตกลับชอบใจกับคดีที่เขาออกมานำเสนอและแล้วข่าวดีที่ยิ่งกว่าอู้เสี่ยวชิงยอมให้สัมภาษณ์แล้วเธอบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้บอกเขานายศักดิ์เคยพยายามช่วยฉันหนีเพราะว่ามีชายคนหนึ่งได้ไปแจ้งความว่าเธอหายตัวไปนายศักดิ์รับรู้เรื่องนั้นเลยให้ความช่วยเหลือส่ง location จนชายผู้นั้นบุกมาช่วยฉันที่นี่เขาลักลอบบุกเข้ามาโดยนายศักดิ์ให้ความร่วมมือจนมาเจอตัวฉันแต่ทว่าการออกไปมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากทีแบ็กได้มาเจอตัวเขาทีแบ็กเลยอาสาจะกำจัดนายคนนี้ให้จ้วงเข้าไปหนึ่งแผลและพร้อมขึ้นเตียงผ่าตัดเพื่อนำอวัยวะไปขายและรายต่อไปก็คงเป็นเธอเธอได้แต่จ้องมองคนที่มาช่วยถูกแล่อย่างช้าๆนายศักดิ์ก็โดนกระทืบจนบาดเจ็บสาหัสตัดภาพมาที่ห้องผู้อำนวยการลูลูได้มาตามนัดเธอพร้อมให้ทีแบ็กทำการรักษาแล้วแต่ทีแบ็กยังไม่มาสักทีเธอว่างมากเลยจุดเทียนไปทั่วห้องวางประดับด้วยความสวยงามแต่สุดท้ายมันกลับทำให้เกิดเพลิงไหม้ทีแบ็กวางมือจากการผ่าตัดและวิ่งมาดูห้องของตนเองอู้เสี่ยวชิงและนายศักดิ์ช่วยกันแก้มัดและพาผู้ช่วยเหลือหลบหนีแต่ด้วยเหตุการณ์ที่ชุลมุนนายศักดิ์รีบวิ่งหนีไปก่อนอู้เสี่ยวชิงแบกร่างชายผู้นั้นเดินอย่างโซซัสโซเซด้วยบาดแผลที่เจ็บปวดเขาทั้งสองกำลังจะรอดแต่ทีแบ็กที่โดนไฟคลอกไม่ยอมตายคนเดียวลากผู้ช่วยเหลือเข้าไปตายในกองไฟอู้เสี่ยวชิงจากลาชายผู้นั้นและรอดออกมาเพียงคนเดียวยุงได้เอาเทปบันทึกเสียงที่เธอได้เล่าเรื่องราวไปออกอากาศในเทปที่สองทำให้กระแสโซเชียลที่ได้รับฟังเรื่องราวต่างก็ตั้งคำถามว่าพ่อของเธอตายยังไง หรือว่าหลังที่เธอออกมาได้เธอได้ฆ่าพ่อตัวเองเพื่อล้างแค้นนั่นคือ topic ต่อไปที่ยุงไปถามกับเธอเพื่อนำมาออกอากาศในเทปที่สามยุงได้ถามกับเธอว่าเธอได้ยิงพ่อตัวเองตายใช่ไหมหลังจากที่รอดออกมาแต่อู้เสี่ยวชิงยืนยันว่าพ่อเธอตายตั้งแต่เด็กๆเธอไม่มีพ่อเลี้ยงนั่นทำให้ยุงฉุนขาดยิงคำถามมากมายเปิดรูปพ่อเลี้ยงให้เธอดูและถามกับเธอว่าหลังที่เธอรอดออกมาได้เธอก็กลับไปที่บ้านเพื่อล้างแค้นด้วยการยิงพ่อตัวเองใช่ไหมเธอเป็นคนทำใช่ไหมบอกมาสิบอกความจริงมาเธอไม่ใช่ผู้เสียหายตั้งแต่แรกฉันอยากรู้ความจริงว่ามันเป็นยังไงเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวไหนเล่ามาสิการซักถามด้วยอารมณ์ของยุงทำให้ตำรวจต้องตักเตือนว่าอย่าใช้อารมณ์มิฉะนั้นจะไม่อนุญาตให้คุณเยี่ยมอีกยุงก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันจะถามอย่างมีสติละกันแต่ถึงคำพูดจะดูซอฟลงแต่แววตาของยุงนั้นเต็มไปด้วยข้อสงสัยจะกล่าวผิดเธอให้ได้ด้วยแรงกดดันที่มหาศาลทำให้ความทรงจำของอู้เสี่ยวชิงกลับมาว่าในวันที่เธอรอดออกมาได้เธอก็ได้เจอกับพ่อเลี้ยงและอู้เสี่ยวชิงก็ได้ตะบะแตกไม่ต้องพูดไอ้ยุงแกไม่รู้อะไรไม่รู้เรื่องของชายคนนั้นมันเลวทรามมากแค่ไหนมันทำกับฉันและแม่อย่างทารุณแกที่ไม่รู้ภาษีภาษาพูดมากปากเก่งฉันก็ไม่อยากจะจุนจีความจริงในวันนั้นหลังจากที่ฉันกลับบ้านไปฉันก็ได้เห็นพ่อลั่นไกยิงฆ่าตัวตายความจริงที่น่าโศกเศร้าที่อู้เสี่ยวชิงลืมมันมาโดยตลอดถูกรื้อฟื้นโดยโปรดิวเซอร์ยุงทำให้เขาได้ on air เรื่องราวนี้ในเทปที่สามคดีได้ปิดลงอย่างสวยงามเรตติ้งก็พุ่งกระฉูดทุกอย่างไปในทางที่ดีเลขาจางก็มาแสดงความยินดีกับยุงและทักว่าอู้เสี่ยวชิงแท้จริงแล้วเธอน่าสงสารออกมาได้แต่ก็ไม่เหลือใครสักคนบางทีมันก็น่าจะดีนะถ้าคุณพาเธอเที่ยวเพื่อเป็นการขอบคุณซึ่งยุงก็ทำตามคำแนะนำของรุ่นน้องพาเธอเที่ยวไปพบเจอโลกที่แสนกว้างใหญ่หลังจากที่เธอหายดีทุกอย่างเป็นไปด้วยความ happy ยุงพาเธอไปส่งที่บ้านเธอได้รับอนุญาตกลับบ้านแล้วหลังจากที่ได้รับการบำบัดจากจิตเวชแต่ก่อนจากกันไปอู้เซียวชิงได้กล่าวว่าปากกาเล่มนี้ห้ามคนไข้ครอบครองเพราะมันจะใช้เป็นอาวุธได้แล้วเธอก็เดินจากไปทิ้งความสงสัยให้กับยุงว่าเธอบอกทำไมแล้วยุงก็นึกขึ้นบางอย่างออกว่าถ้าหากเธอไม่สามารถครอบครองปากกาได้แล้วใครล่ะที่เขียนเรื่องราวนี้ขึ้นมาสมุดเล่มนี้มาจากไหนมันถูกวางเอาไว้ในกล่องอุปกรณ์บนรถหลังจากที่พวกเขาส่งนายศักดิ์ไปที่โรงพยาบาลอย่าบอกว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของนายศักดิ์ที่จดบันทึกเอาไว้ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเนื่องจากในสมุดเล่มนี้มีรูปภาพรอยสักของนายศักดิ์อยู่และสิ่งที่น่าแปลกคืออู้เสี่ยวชิงไม่มีรายชื่อในโรงพยาบาลคนอื่นที่โดนลักพาตัวยังมีชื่อหรือเรื่องราวที่เธอเล่ามาทั้งหมดอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดเพราะเธอรู้มากกว่าความเป็นจริงนายคนนั้นที่มาช่วยเหลือเธอเธอก็ไม่บอกว่าเป็นใครบางทีอาจจะเป็นเธอเองที่แจ้งความกับตำรวจและติดต่อนายศักดิ์เพื่อบุกเข้ามาช่วยคนอื่นและยุงก็จำได้ในครั้งก่อนที่เขารุ่งโรจน์มีสายหนึ่งโทรมาหาบอกว่าแม่ถูกจับตัวไป อยากให้เขาช่วยตีแผ่ความจริงให้หน่อยตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่ยุงที่หมกมุ่งกับการทำงานกลับละเลยสายนั้นและไม่สนใจอีกเลยซึ่งคนที่โทรมาก็บอกชื่อชัดเจนว่าอู้เสี่ยวชิงเขาเพิ่งจำได้เนื่องจากมันนานมาแล้วแสดงว่าคนที่โดนลักพาตัวต้องเป็นคนสำคัญของเธอแน่ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงแม่ของเธออู้เสี่ยวชิงได้บุกเข้าช่วยเหลือแม่ตนเองแต่สุดท้ายแม่ก็ได้สละชีพเพื่อให้เธอได้รอดออกมาและก็เป็นไปได้ว่าเธอจะฆ่าพ่อตัวเองเพื่อฮุบมรดกทั้งหมดทฤษฎีนี้ที่ยุงได้นึกออกเขาได้ไปแจ้งความกับตำรวจและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย